ท่านไข่เอ้ยอยากจะได้ไอ้นี่เท่านี้เท่านี้ถ้าสมความสำเร็จ
สีแพรสีดาวกำลังประชาสัมพันธ์งานพระป่ากฐินพระป่าสามัคคีณที่วัดโกรงเกรงเหนือ
จะมอบประทัดให้ 1,000 นัด หรือจะมอบน้ำแดงให้ 6 ขวด หรือจะมอบไก่ชนอย่างดี2
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิโลก
ตัวหรือ3 ตัวว่ากันไป
วงดนตรีอาจารย์พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
นะ พอสำเร็จปั๊บเราต้องไปแก้บนให้ไข่
หมอลำสาวสิรินันท์มากันเต็มวง
นะนี่เท่านั้น ที่ ส่วนเล็กส่วนน้อยขนมเปี๊ยะ ชุดทหารเพราะไอ้ไข่ชอบนะชุดทหารแว่นตาดำนี่ของเจ้าไข่ท่านไข่ เพราะไอ้ไข่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด นะตามตำรับตำราเนี่ยหลวงปู่ทวดก็เดินทางมาจากปัตตานี เพื่อจะไปที่อยุธยาสมัยนั้นก็ไอ้ไข่ก็ติดตามมาด้วย พอมาถึงวัดเจดีย์ซึ่งจะเป็นวัดร้างอยู่แล้วนี่วัดที่เจ้าไข่อยู่เนี่ย จะเป็นวัดร้างอยู่แล้ว ก็เลยฝากไอ้ไข่ไว้ที่วัดนี้ไม่ต้องเดินทางไปถึงอยุธยาหลวงปู่ทวดก็เดินทางอยุธยาแล้วฝากไอ้ไข่ไว้นี่ เดี๋ยวนี้เป็นไงโอ้โหเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองท่านอยากรุ่งเรืองแบบนี้ เงินจำนวนนี้ไม่ได้เข้าไอ้ไข่โดยเฉพาะนะ นี่เข้ากฐินเลย ได้เท่าไหร่ไม่รู้นี่อยู่ในกระถางวันนี้ หมดแล้วหมดเลยและจะมอบให้กับองค์กฐินไปในวันนี้นะครับ นี่โดยท่านอาจารย์ชื่ออะไรยังไม่รู้เลย ไม่รู้ก่อนละอาจารย์ตัวเล็กกับใจใหญ่เหลือเกินไม่ต้องกลัว นะกฐินนี่ลูกนิมิตก็มีอะไรก็มีทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ มาเลยครับมาได้เลยครับ ตอนนี้ใกล้เวลานะครับเหลือเวลา10 กว่านาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะเริ่มแห่กันแล้วอ้าวช่อใครช่อมันเดี๋ยวมาจองช่อกันแล้วก็แห่ไปรอบโบสถ์ครับ อาจารย์พอพร้อมแล้วบอกนะ พร้อมแล้วบอก นี่หมดอ๋อนี่มาใช่หนึ่งองค์เหลือไม่ถึง ตอนนี้80 องค์นะ หมดแล้วไม่มีนะครับ มีผู้ใจบุญเขาเช่ามา100 องค์ เขาเช่ามา100 องค์ หยิบได้หยิบได้ หยิบไปดูได้ เอากล้องมามีกล้องไหม องค์ละ100เงินนี้ไม่ได้เข้าหอใคร เข้ากฐินน่ะ99 บาทไม่มีเหรียญบาททอน ว่ากันไปหมดแล้วไม่มีนะครับหมดแล้วก็ไม่มีเก็บไว้บูชา นะ ทำเรียบห้อยเรียบไว้ข้างหน้า นะ ตั้งไว้ ท่านมีพระพุทธตั้งเอาไว้องค์พระใหญ่ๆก็ตั้งให้ต่ำกว่า องค์พระ ตั้งคู่กับหลวงปู่ทวดได้เพราะหลวงปู่ทวดเป็นอาจารย์ของไอ้ไข่ นะ เราเคารพด้วยใจจริงฮะ100เอา99นี่แหละ100 100ถือว่า100ไม่มีตังค์พอบาทก็ไม่มี100 เดียว ผมบอกแรงอธิษฐานนี่เราคิดเอาไว้นะ เป็นไงคนที่แล้วถูก 12 ล้านอ่ะ ไอ้ไข่มาเข้าฝัน บอกจะมีตังค์ไหมอยากได้เงินไหม มาเข้าฝันผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จังหวัดไหนพี่ก็บอกว่าเข้าฝันอ่ะเอาไว้กี่เลยหมดแล้วอ่ะวางไว้ตรงนี้อ่ะ99เชิญตรงนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะหมดแล้วไม่มีนะไม่ต้องมาเถียงกันนะหาไม่ได้แล้วเรื่องเงินจำนวนนี้ไม่ได้เข้าพกเข้าห่อใครเพราะมีผู้ใจบุญน่ะเขาเหมามาจากนครเลยกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่ง100 องค์ ที่สี่ก็ไม่มีแล้วพรุ่งนี้จะไม่มีเลยนี่มีที่นี่แค่นี้หมดแล้วหมดเลยนะบอกก่อนเลยบอกล่วงหน้าไว้เลยว่าหมดแล้วหมดเลย เพราะฉะนั้นรีบมาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมต้องอะไรไม่มีแล้วไม่มีแล้วเชื่อครับพี่น้องครับ อ่ะ เรียบครับขอเชิญนะครับใกล้เวลาแล้วเหลือประมาณ10 นาที อ้าวท่านที่ ชอบใครชอบอะไรชอบกฐินน่ะ เตรียมตัวไว้ กรรมการเตรียมตัวไว้อ้าวเดี๋ยวรถแห่มาแล้วใช่ไหม อ้าวตั้งคือรถแห่เลยแห่รอบเลยแห่